สำบายดีพี่น้องป้องปายบ้านเฮาทุกผู้ทุกคนครับผม มื้อนี้พบกับพรานขาวยามแลงๆ พรานขาวสิพามาชมความเสียหายหลังจากพายุเข้าเมื่อวานนี่ พายุเข้าโอ้อันตรายแฮงครับผมไอ้กระเบื้องสังสีกระเบื้อง ปลิวว่อนครับ บ้านที่โดน หนักๆนี่ห่างจากบ้านพรานขาวไป 200-300 เมตรครับประมาณ300 เมตรห่างจากบ้านพรานขาวแต่กระเบื้องมาตก น้ำบ้านพรานขาวหลังคาบ้านกระเบื้องเต็มไปหมดครับผม แต่ว่า จะตก ค่อมบ้านพรานขาวไปครับบ่ถือบ้านพรานขาวแต่เลยบ้านพรานขาวไปอีกหลังหนึ่งโดนเสียหายหลายครับผมหลังคาไปทั้งแถบ มันไม่ได้โดนพายุเด้อครับผมโดนกระเบื้องที่ว่าปลิวมาตกสักลงหลังคาสักลงหลังคาแตกมุนเมิดครับผม ครับบรรยากาศอยู่ยามแลงๆอยู่หลังกระท่อมมาเบิ่งความเสียหายครับ อันนี้กระท่อมน้อย ของพรานขาวครับผม กระเบื้องก็ออกไปหลายแผ่นครับ กระเบื้องออกไปหลายแผ่น กระท่อมน้อย ริมสระ อันนี้กระท่อมใหญ่ครับ กระท่อมใหญ่ หลังคาก็เปิดไปนึกว่าจะสิรับ ลมพายุบ่ได้หรอกครับผมเมื่อวานตอนยืนอยู่เทิงกระท่อม ลมสิหอบโยกสะเทือนไปทั้งหลังครับผม สะเทือนไปทั้งหลัง นี่ครับ เบิ่งเศษเล็กเศษน้อยของกระเบื้องที่ปลิวตามลมมา ที่เศษกระเบื้องปลิวตามลมมานะครับ เศษกระเบื้อง นะครับแมนเมิด ส่วนเชิงหลังคาขอกกงขอกไก่ ต้นมะกอต้นกล้วยก็ล่มละนี้ละนาดครับ ลาบครับ ลาบเป็นหน้ากอง นะครับกระเบื้อง แมนเมิด นะครับ ตัวอันตราย ตัวที่อันตรายสุดๆไม่แปรไม่คือไม่หนาสามครับ ไม่หนาสาม มาโอ้โหถ้าตกมาใส่คนนี่บ่รอดเลยเด้อครับผมนี่ตกใส่คนบ่รอดแท้ๆ ครับ แต่ละบ้านก็กำลังซ่อมหลังคากัน กำลังซ่อม เบื้องมือครับผม ไม่แปรไม่จันทัน ตัวบักยางใหญ่ยางยาว คุณครับ เบิ่งกระเบื้อง กระเบื้องที่ปลิวมาตามลม กระเบื้องที่ตกนี่ เป็นของบ้านที่ว่าไกลออกจากจุดนี้ไป 300-400 เมตรนะครับผม กระเบื้องมาคักมาแน่ กระเบื้องอย่างหลายครับ ของบ้านพรานขาวครับผม กระท่อมหลังบ้าน กระท่อมริมน้ำ เกือบบ่รอดคือกันครับ กระท่อมริมน้ำ ยังดีครับ ยังพอได้อยู่ได้ ซ่อมนิดๆ ซ่อมน้อยครับผม ก็ใช้งานได้ นี่ครับ กระเบื้องปลิวมา ปลิวมาหลายครับ บ้านผมเพิ่นก็กำลังซ่อมอยู่ครับผม บ้านผมเพิ่นกำลังซ่อมหลังคาอยู่ เศษกระเบื้องนะครับ ที่ปลิวตาม